สวัสดีค่ะ แม่มีจารุณี Dansaikul ค่ะ ขอบคุณผู้เปิดโอกาสโค้ชกอล์ฟกิตภัทรอ่องสกุลและโค้ชจูนนลินทิดาวรเลิศวณิชและขอบคุณโค้ชผู้สอนงานของแม่มีทั้ง 3 ท่านนะคะโค้ชจอยโค้ชกอล์ฟและโค้ชจำค่ะ วันนี้นะคะมีเชื่อว่าเพื่อนๆนะคะ คงจะเห็น campaign นี้แล้วนะคะ ก็คือ campaign ของการฟิตหุ่น 90 วันไปสมุยกันนะคะ ซึ่ง campaign นี้นะคะเป็น campaign ที่ทางกลุ่ม Dream ของเรานะคะ จัดขึ้นมาค่ะเพื่อที่จะให้พวกเรานะคะเรียกได้ว่ายกกองถ่ายไปที่สมุยเลยทีเดียวค่ะ นอกจากเราจะมีหุ่นที่ดีไปถ่ายแบบนะคะ ใน location สวยๆนะคะ เรายังมีช่างภาพมืออาชีพที่จะไปกับเราด้วยค่ะ campaign นี้นะคะ นอกจากที่เราจะต้องมีหุ่นดีไปถ่ายแบบนะคะ เงื่อนไขอีกอันหนึงก็คือเราจะต้องเป็น Garnet Manager และสูงขึ้นไปอย่างน้อย 2 คิวค่ะ นั่นหมายความว่าตลอดระยะเวลาของ campaign นี้นะคะ นับตั้งแต่เดือนนี้ก็คือเดือนมิถุนายนจนถึงเดือนกันยายนค่ะ เราจะต้องเป็น Garnet Manager นะคะ อย่างน้อย 2 ใน 4 เดือนค่ะ ซึ่งสิ่งที่มีคิดไว้นะคะ ก็คือวันนี้นะคะมีจะพาทีมงานไปกับมีได้กี่คน ซึ่งมีไม่ได้เพียงแค่ตั้งใจจะชวนทีมงานที่อยู่ในระบบเท่านั้นนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะมีมองถึงทีมงานที่อยู่นอกระบบและ user ของมีด้วยค่ะ สิ่งที่มีจะไปชวนเขาก็คือว่ามีจะชวนเขาค่ะมาทำฟิตกับเรานะคะ ซึ่งวันนี้ถ้าสมมติว่าเขาอะค่ะอยากจะไปถ่ายแบบกับเรา นั่นแปลว่าเขาก็จะต้องมาฟิตกับเรา การฟิตนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาฟิตประมาณ 14 วัน มันจะเกิดผลลัพธ์มาระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราก็จะมีกิจกรรมการออกกำลังกายนะคะ ที่ทางกลุ่มจัดขึ้นมาเพื่อสนับสนุนให้ user ของเราค่ะมาออกกำลังกายร่วมกันเพื่อที่จะฟิตหุ่นไป 90 Day to Samui นะคะ ซึ่งอันนี้นะคะก็จะมีเทรนเนอร์ค่ะมา train ให้เราตลอดระยะเวลา 90 วันค่ะ ซึ่งตัวมิเองนะคะก็โปรโมทคอร์สนี้ค่ะ แล้วก็มีคน confirm เข้าทั้งหมด 5 คนแล้วค่ะ จากนั้นให้เขาเข้าฟังก์ชันนะคะ แล้วก็เกิดการเรียนรู้ค่ะ เพื่อที่จะต่อยอดไปเป็นตำแหน่งที่เป็น Garnet Manager ได้ค่ะสำหรับคนที่อยู่ในระบบแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณจะพิชิต campaign นี้เพื่อที่จะไปถ่ายแบบนะคะ นั่นหมายความว่าวันนี้ค่ะ คุณจะต้องทำ five core ค่ะ สิ่งที่มีทำนะคะ ก็คือว่ามีตั้งกลุ่มไลน์ขึ้นมากลุ่มหนึ่งค่ะ 30%ค่ะ เราดูแลในเรื่องของการฟิตหุ่น แล้วก็โภชนาการนะคะ แต่ว่าอีก 70%ค่ะ เราจะมาดูที่ผลงานของเรานะคะ ก็คือการทำ five core ถ้าเกิดว่าใครนะคะมีการ after สื่อ after link นะคะ เราก็จะมา motivate กันค่ะ แต่สิ่งที่มีทำนะคะก็คือตัวมีเองค่ะทำ five core ก่อนนะคะ แล้วมีก็เป็นแบบอย่างให้กับทีมงานค่ะ ว่าวันนี้นะคะ พี่ก็ทำนะคะ ถ้าเกิดว่าเรานะคะ เราอยากจะพิชิตทริปตรงนี้นะคะ ไม่เพียงแค่เราหุ่นดีนะคะ แต่อีกสิ่งหนึ่งก็คือตัวเรานะคะจะต้องเติบโตด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะมันก็เลยทำให้เกิดเนื้องานขึ้นมานะคะ ในทีมงานใต้สายงานแม่มีค่ะ มีคนทำ five core กับมีนะคะ ทั้งหมด 8 รหัสค่ะ แต่ว่าเราก็ยังไม่หยุดเพียงแค่นี้นะคะ สิ่งที่เราทำก็คือว่าเราก็จะโน้มน้าวคนให้มาทำ five core กับเราต่อค่ะ เพราะมีเชื่อว่าการทำ five core นะคะ มันจะทำให้เราพิชิต campaign นี้ได้ค่ะ และมีเชื่อนะคะว่าการที่เราทำ five core ค่ะ มันจะล้อไปกับเส้นทางนี้ค่ะ ก็คือ The Next Idol Season 7 นะคะ ใครที่สามารถที่จะขึ้นมา ได้ตำแหน่งที่ถึง Jade Manager นะคะ แล้วก็มี fat ตามที่ campaign ของไปสมุยนะคะ เรียกได้ว่าจะสามารถที่จะผ่านในการคัดเลือกนะคะของ The Next Idol Season 7 ด้วยค่ะ ซึ่งวันนี้นะก็ตั้งเป้าหมายนะคะว่าในทริปของการที่จะไปสมุยค่ะ ใต้สายงานแม่มินะคะทำกัน 16 รหัสแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ